เจแปน จุดจุดจุด เที่ยวญี่ปุ่นในจุดที่คุณไม่ควรพลาด Tokyo Dream ใครจะไปญี่ปุ่นยกมือขึ้น เที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นความฝันของใครหลายๆคน และรวมถึงเราด้วย ถ้าอย่างนั้นมาทำฝันให้เป็นจริงด้วยการไปเที่ยว tokyo กันก่อนเลยจ้า เริ่มต้นการเดินทางไป tokyo ด้วยหัวใจพองโต ฝันฝันหวาน tokyo ทาวเวอร์ ห้าแยกชิบูย่า ภูเขาไฟฟูจิ tokyo ดิสนีย์แลนด์ ซูชิ ช้อปปิ้งรัวๆ ตื่นตื่นสายแล้วจ้า ไปสนามบินให้ทันเวลาก่อนเลย เครื่องออก แปดโมงควรไปถึงสนามบินก่อน สองชั่วโมง ตอนนี้ หกโมงเช้ายังอยู่ในรถ นี่เธอเช็คอินทางโทรศัพท์ไปก่อนสิ ไม่เห็นยาก อย่าลืมของฝากด้วยนะ Mobile Check-in ลองเลยละกันเช็คอินกันในรถแท็กซี่เนี่ยแหละ มาที่หน้าเว็บของการบินไทยที่ให้บริการเช็คอินแก่ผู้โดยสารทั้งเที่ยวบินภายในประเทศและต่างประเทศ หรือจะใช้แอปพลิเคชันของการบินไทยเข้าไปที่หน้าเช็คอิน กรอกข้อความตามขั้นตอน แค่นี้ก็เรียบร้อย มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็เดินมาโหลดกระเป๋าสวยๆ ในแถวพิเศษที่เช็คอินมาแล้ว ขอบอก ห้า นาทีเสร็จเรียบร้อย แค่มีสติก่อนสตาร์ทการเดินทาง โมบายเช็คอิน ชีวิตดีดี สำหรับการเช็คอินทางโทรศัพท์มือถือสามารถทำได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่ง ชั่วโมงก่อนเวลาเครื่องออกนะคะ ขอเมาส์มอยช่วงเดินทางขากลับด้วยเลยละกัน เผื่อเวลาไว้เป็นอย่างดี มาถึงสนามบินนาริตะก่อนบิน สาม ชั่วโมง แม่เจ้า แถวรอเช็คอินงูกินหางมาก คำตอบและทางออกที่นึกได้ โมบายเช็คอิน ทำกันที่สนามบินเนี่ยแหละค่ะ พอทำเสร็จปุ๊บ ไปต่อแถวโหลดกระเป๋า ในแถวที่ทำการเช็คอินมาเรียบร้อยแล้ว มีคิวต่ออยู่ไม่ถึง ห้า คิว ผิดกับแถวข้างๆ ที่ยาวคดเคี้ยวเลี้ยวรถมาก และไม่ถึง สิบ นาที ได้ boarding pass มาอยู่ในมือ ขอบคุณอีกหนึ่งบริการดีๆจากทางการบินไทยด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารในทุกขั้นตอนการเดินทางจริงๆค่ะ แถมท้ายประสบการณ์ครั้งแรกในการเดินทางเหินฟ้าอยู่เหนือเมฆด้วยเจ้านกยักษ์ลำใหญ่ เอ สามแปดศูนย์ อลังการงานสร้างมากค่ะ เครื่องบินมีสองชั้น สิ่งอำนวยความสะดวกเพียบ ต้องบอกว่าประทับใจการบริการของการบินไทยจริงๆค่ะ ทีมงานมืออาชีพ อาหารอร่อย นั่งสบาย ดูหนังฟังเพลง ช่างเป็นการเดินทางที่เพลิดเพลิน และเพื่อเป็นการเอาใจขาช็อปการบินไทยเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าให้ด้วยค่ะ อย่างเราบิน Economy กระเป๋าโหลดจาก ยี่สิบ กิโลได้เพิ่มมาเป็น สามสิบ กิโล อันนี้เลิศมาก แถมยังมีโปรโมชั่นตั๋วราคาอุ่นกระเป๋ามาให้นักท่องเที่ยวทั้งมือใหม่มืออาชีพได้เที่ยวกันตลอดทั้งปี ยังไงก็ลองดูกันได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ของการบินไทยค่ะ เกริ่นเรื่องเดินทางมายืดยาว เพราะอยากบอกต่อเรื่องที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ เอาเป็นว่าตอนหน้าเรามาเที่ยว tokyo กันแบบเต็มๆ เที่ยวแบบกูรูผู้เชี่ยวชาญ tokyo กันเลยล่ะค่ะ จะเป็นยังไงติดตามได้ใน Tokyo Dream ตอนต่อไปนะคะ เจแปน จุดจุดจุด เที่ยวญี่ปุ่นในจุดที่คุณไม่ควรพลาด Tokyo Dream ใครจะไปญี่ปุ่นยกมือขึ้น